Then get back to business. You do anything for me.
And once again, ladies and gentlemen, give a big, big round of applause to all the one hundred twenty delegates of the Miss Universe.
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะให้กับเหล่าสาวงามของเราด้วยกับ Miss Universe
สุดยอดจริงๆครับ และนี่นะครับคือความสวยงามจากภายในสู่ภายนอก
ใช่
ระดับจักรวาลเลยนะครับ และอีกครั้งครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราทั้ง ร้อยยี่สิบประเทศทั่วโลกด้วยนะครับ Thank you so much, ladies.
Thank you very much. โอ้โห ทุกคนนี่คือสวยจากภายในสู่ภายนอก สมมงนะคะกับการเป็นตัวแทนนะคะของความสวยนะคะกับผลิตภัณฑ์ KATHY LABZ มากๆเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับเรียกได้ว่านี่คือเป็นความปังที่เราได้มาเริ่มต้นขึ้นสำหรับวันนี้นะครับทุกท่านครับ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้ไหนใครเป็นแฟนๆนางงามจักรวาล Miss Universe ขอเสียงหน่อย
ทางด้านนู้น
สุดยอด
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่ก่อนงานเริ่มแล้วนะคะหลายชั่วโมงเลยนะคะก็จะเห็นว่าแฟนๆนางงามเนี่ยมารอรับนะคะหลายประเทศมากเลยนะคะนี่มาเลเซียนะคะก็สวยมากๆเลย
ใช่แล้วนะครับเรียกได้ว่าสวยทุกประเทศเลยนะครับ
โอ้
ที่วันนี้เราได้นะครับ
ค่ะ นี่ไทยแล
มาเป็นอันนี้
นด์นี
มาแล้วถือว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับในวันนี้นะครับสำหรับ
่ เวียดนาม
KATHY LABZ ของเรา
ใช่บราซิลนี่แต่ละคนก็
สวัสดีครับ
สุดยอดมากๆนะคะ
อ่าด้านนี้ไหนขอเสียงเวเนซุเอลา อินเดีย
India.
โคโซโว
นี่ว้าว so sexy ว้าวสเปนนี
ส่วยมากทุกคนจริงๆครับ
จะบอกว่าทุกท่านนี่คือไม่ธรรมดาเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ที่เราได้ตัวแทนนะคะ จากสาวงามทั่วโลกขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกท่านเนี่ย
ครับผม
ได้รู้จักแบรนด์อาหารเสริมของคนไทยค่ะ ที่เรียกได้ว่าใส่ใจนะคะ ยกระดับคุณภาพสินค้าและชีวิตคนไทยทุกคนนะคะ อยู่ภายใต้ระดับมาตรฐานสากลนั่นเอง เพราะว่า KATHY LABZ ของเขาเนี่ยมีรางวัลการันตีด้วย
ใช่แล้วนะครับนั่นก็คือเป็นเหรียญทองระดับโลกนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าสำหรับในช่วงต่อไปครับเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับสำหรับสองผู้บริหารคนเก่งของเรานั่นเองว่าที่มาที่ไปในการทำผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
KATHY LABZ เป็นอย่างไรกันบ้าง
ถูกต้องแล้วนะคะ และคำว่า Max Dose ของเขามันเป็นยังไง
อืม
และความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของเขาที่เรียกได้ว่าจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ ตอนนี้มาทำอาหารเสริมที่อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลและใส่ใจสุขภาพของตัวเองบูว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วล่ะค่ะ เพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่า ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมายังไงแล้วทำไมมันถึงเป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับและโด่งดังถึงขั้นขนาด
ถูกต้องครับ
Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ของเราเนี่ยยอมรับขนาดนี้
ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทุกท่านน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับที่จะไปพบกับสอง ซี อี โอ พันล้านของเรานะครับและในช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกระแตและคุณโตชิ Founder and ซี อี โอ KATHY LABZ.